วันนี้พาแม่ไปนวดที่โรงพยาบาลอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษครับ ซึ่งไปตามกำหนดที่หมอนัดนะครับ สวัสดีครับยาย วันนี้มีอากาศหนาวนะครับ แล้วก็ลมพัดเย็น พอเข้าไปข้างในแล้วต้องรีบปิดประตูนะครับ เพราะมันหนาว ก่อนจะนวดนะครับเขาจะให้วัดความดันและการเต้นของหัวใจครับ เป็นการตรวจสุขภาพเบื้องต้นนะครับ โอ้ ความดันแม่สูงถึงหนึ่งร้อยหกสิบสามเลยครับทำไมสูงขนาดนั้นผมก็เลยขอวัดด้วยครับ นี่คือความดันที่ผมวัดได้ครับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดครับ ได้ความดันที่ลง
ค่ะให้ลองเฮ็ดไอ้แกว่งแขนเบิ่งนะคะ เพราะว่าเคยเห็นมาแบบเคยคนไข้นี่แหละช่วงหน้าหนาวสิความดันขึ้นหลายค่ะ
อ๋อ
ก็เลยให้แกว่งแขนให้ออกกำลังกาย
อ่า
กับสักพักให้ลองให้แกว่งแขนประมาณสักสักห้าสิบหรือว่าร้อยประมาณ
มื้อนี้มื้อนี้บ่ได้ มื้อนี้ตื่นขึ้น
อ่า
นี้
บ่ได้
นับนับให้ได้ร้อยร้อยห้าสิบหรือร้อยครั้งแม่นบ่
แกว่งแกว่งขึ้นให้สูงๆเลยค่ะอ่าแล้วก็ทิ้งลง
แกว่งเออลงสูงลงอ่า
อ่าสูงแล้วก็ทิ้งลง
อ่า
แม่น
อ่า
สักห้าสิบก่อนก็ได้ ก็นั่งพักจักหน่อยแล้วค่อยวัดความดันใหม่
อืมเพิ่นว่าแบบนี้ช่วยช่วยลดความดันได้หั้นนะ
กายภาพบำบัดจะมีใช้เครื่องมือและท่าการบริหาร
เออ เออ
การใช้เครื่องมือก็จะมีอัลตราซาวด์อัลตราซาวด์ก็คือการใช้คลื่นเสียงช่วยในการลดปวด ช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือด
อ่า
แล้วก็ใช้เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าแต่หลักการคือเพิ่มการไหลเวียนเลือด
อ่า เออ
เพราะที่เจ็บที่ปวดก็คืออ่าอ่ากล้ามเนื้อมันมีการเกร็งตัวหดเกร็งตัวค่ะอาจจะเกร็งตัวค้าง ก็เลยทำให้การไหลเวียนเลือดไม่ดี
อ๋อ
ค่ะ หลักการก็คือเพิ่มการไหลเวียนเลือด
อืม
การที่จะเพิ่มก็คือใช้เครื่องมือพวกนี้แหละค่ะ ก็จะมีประคบร้อนด้วย
อืม
มีกระตุ้นไฟฟ้า
อืม เออแปลว่ากายภาพนี่มีทั้งประคบร้อนนำ
นี่ค่ะ
มีทั้งอ่า
ใช้เครื่องมือใช่ใช้อ่า
ใช้เครื่อง มือซอยนำบานบ่ต้องใช้คนนวดเลยแม่นบ่
ก็ห้องก็ต้องหากดจุดห้องก็ห้องก็มีหนวดน้ำอยู่ค่ะ
เออก็นวดได้ปุ๊บแบบใดมันพอได้
อ๋อแปลว่าใส่ทั้งสามอย่างใส่ทั้งเครื่องใส่ทั้งคนใส่ทั้งประคบ
ค่ะ แม่น
ประคบร้อนนำอ๋อ
แล้วก็ผ้ายืดเหยียดก็คือแนะนำการดูแลตัวเองที่บ้านด้วย
อ๋อ
การให้ก็คือกันก็มีประคบมีนวด
เออ เออเออ
ค่ะไปแนะนำคือกันค่ะ
อ๋อแต่แล้วแต่ว่าสิเลือกสิไปนวดด้วยคนหรือนวดด้วยเครื่องแต่ว่าก็ใช้ตามหลักการนี่เหมือนกัน
ค่ะแม่น แม่น
อ๋อ
ได้ถุงน้ำร้อนมีอยู่ไส
โอเค
เออแม่นเนาะ
เออเออ อาบันเจ้าสิเอาแนวใดเจ้าสิเอาแนวใด
แบบแบบถุงน้ำร้อนแบบ
เราก็รู้แหละเออมันบ่เครื่องเป็นเครื่องเออ
แบบถุงน้ำร้อนทำนี่เนาะ
แต่อยากให้เอิ้นว่ากายภาพมากกว่าอยากให้เอิ้นว่าเครื่องมือแม่นค่ะ
อ่าเรียกว่ากายภาพ ไปหยัง
กายภาพบำบัดเพราะว่าเขาจะรู้จักไม่ใช่ว่านวดเครื่องนวดเครื่องคนก็จะไม่รู้จักกายภาพ
อ๋อ
ใช่
โอเคโอเคเรียกให้ถูกว่ากายภาพอ๋อ
ใช่
เออ
แต่ใส่เครื่องแทนคนหรือว่าพอแต่คนกับประกบอยู่นำมันบ่
กับบ่แม่นว่าใส่เครื่องแทนนะคะ
เออไหน
มันก็คือมันเป็นมันเป็นเป็นการบำบัดอย่างหนึ่งอืมการรักษาอย่างหนึ่ง
อ๋อ แต่ใส่เครื่องกับมาซอยแค่นั้นเองอ่าแต่สุดท้ายแล้วจริงๆก็มีการที่หมออ่าหมอกายภาพเนี่ยประกบนำอยู่แล้วแม่นบ่
ใช่ ค่ะ
เขาก็สิซอยแนะนำนั่นนี่เนี่ยแม่นบ่
ค่ะ
อ๋อโอเค
ผู้เฒ่านี่บ่จำบ่เพื่อ
หลังจากนั้นก็ให้แม่วัดความดันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าความดันของแม่จะลดลงไหมครับ
หลายกว่าเก่า
คือหลายกว่าเก่าแต่บ้านเนี่ยเอ้า ไอ้ยาสรุปการทำแบบนี้ไม่สามารถลดความดันได้ทุกคนนะครับ